สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมความคืบหน้าการก่อสร้าง สะพานขึงคู่ขนานนะครับ สะพานพระราม9ตรงนี้ก็เป็นการก่อสร้างในช่วงริมน้ำนะครับใกล้ๆกับถนนพระราม3นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นการก่อสร้างสะพานคู่ขนานนะครับ ก็มาทางทิศ ประมาณตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะข้ามไปนะครับข้ามจากพระราม3ไปฝั่งราชบุรณะนะครับ แล้วก็จะไปข้าม ด่านนะครับด่านสุขสวัสดิ์นะ แล้วเส้นทางก็จะวิ่งค่อมไปบนด่วนเฉลิมมหานครนะครับจนไปถึงต่างระดับดาวคะนอง แนวเส้นทางก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เป็นยกระดับนะครับไปตามถนนพระราม2จนไปถึง ช่วงวงแหวนตะวันตก ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ ที่อยู่ด้านข้าง กับสะพาน ขึงคู่ขนาน บริเวณนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะ บรรยากาศวิวสวยนะครับวิวสวยวิวเวลามองริมน้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีสะพานด้วยนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายๆก็ มี ผู้คนนะครับเดินทางมาพักผ่อนออกกำลังกายก็ไม่มากนะแต่ช่วงเย็นๆเนี่ยจะเยอะกว่านี้นะครับ ก่อนเข้ามาก็มีการตรวจนะครับตรวจวัดไข้อุณหภูมินะ แล้วก็มี แอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนสะพานที่สร้างใหม่นะครับจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะ ครับด้านนี้เป็นด้านพระราม3ผมยืนอยู่นะฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงด่านนะครับผมก็ไม่ทราบแน่ชัดเท่าไหร่นะครับ ปรับปรุงด่านสุขสวัสดิ์นะให้สามารถจะขึ้นได้ทั้ง ด่วนเฉลิมมหานครแล้วก็ด่วนใหม่นะ รู้สึกว่าฝั่งทางราชบูรณะนะครับก็ มีบ้านเรือนที่ต้องเวนที่นะ อาจจะมีปัญหาติดขัดกันตรงนี้นะ อันนั้นก็เป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับสำนักงานใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นช่วงแยก พระราม3รัชดานะครับ รถนี่ก็มุ่งหน้าไป ถนนรัชดาสาธุ ไปรัชดาไปถนนสาธุได้นะครับตรงนี้ ก็มีการหล่อเสานะครับ ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายสุดเลยรถวิ่งไปสะพานกรุงเทพนะครับ ส่วนช่วง ตรงหน้าผมเนี่ยรถก็จะไปคลองเตยนะครับส่วนด้านขวาสุดรถที่มาจากสะพานกรุงเทพก็จะเลี้ยวซ้ายไป เข้าถนนรัชดาแล้วก็ไปเข้าถนนสาธุได้ นะครับด้านนี้นะครับเป็นรัชดาไปสาธุ ก็มีการก่อสร้างนะครับมีการก่อสร้างเสา แล้วก็มีการก่อสร้างคานรับสะพานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับสำรวจนะ รอบเลยนะครับ จาก แยกพระราม3รัชดานะครับไปถนนสาธุแล้วก็เลี้ยวกลับนะ เลี้ยวกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มาถนนพระราม3อีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้เราไปเส้นรัชดามุ่งหน้าสาธุ รถก็มีไม่มากนะครับการจราจรก็คล่องตัวนะแต่ว่าจะมีรถวิ่งไปตลอดนะครับ นี่ก็เป็นด่านพระราม3นะครับที่เขาสร้างใหม่นะทดแทนด่านเก่านะครับที่ไปขวางแนวเส้นทางการก่อสร้าง ตรงนี้ก็วิ่งไปอีกนิดเดียวนะครับก็จะไปถึงถนนสาธุนะก็มีการหล่อเสานะครับอันนี้สูงแล้วนะครับมีหล่อเสาแล้วก็ด้านนี้ก็มีการเตรียมหล่อคานนะครับ คานรับสะพาน มีเสร็จบ้างแล้วนะครับการหล่อคานนะคานรับสะพานนะครับก็เสร็จไป หลายชุด เดี๋ยวผมต้องกลับรถนะครับเดี๋ยวไปถึงใกล้ๆกับ ถนนสาธุนะครับตรงนี้เดี๋ยวเลี้ยวกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีการ หล่อคานรับสะพานเนี่ยนะครับโอ้โหนี่ก็หลายชุดนะครับฝั่งนี้ เป็นฝั่งมุ่งหน้าไปถนนพระราม3นะครับ ก็มีเสานะครับผุดขึ้นมาหลายต้นเลยนะครับตอนนี้เต็มไปหมดนะ สำหรับงานที่เขาก่อสร้างนี่ก็เร็วกว่าแผนนะครับเขาเร่งน่าดูเลย สะพานขึงคู่ขนานพระราม9นะครับสะพานอันนี้ก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับมีทั้งหมด8ช่องจราจรนะครับ มีการทำงานตลอดนะครับ24ชั่วโมงเลยนะไม่เว้นวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ กลางวันกลางคืนนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับสะพานคู่ขนานสะพานพระราม9ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม แล้วก็กดสมัคร เข้ามานะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ